อยู่ป่ะรองเท้าอ่ะ ไปหาป๊าก่อนไปหาป๊าก่อน ไม่ได้เคยใส่นานแล้วเนี่ย ได้ไหม ยังไม่ครับใช่ป่ะ เออได้ใส่ออกไปหาคุณหมอหน่อยเอาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย พื้นจะได้ไม่ลื่น อ่ะ ไหนเดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆ ไหนขอดูหน่อยมาให้แม่ดูหน่อยซิเนี่ย ชีสแท่งอ่ะมาให้แม่ดูหน่อยขอดูได้ไหม เหมือนจะครับไหม ฮะ อ้าวป้าดิ เดินไปหาป้าดิ ไหนป้าอุ้ยป้าอยู่ไหน ไปเดินหาป้าสิเออไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าไม่ค่อยยอมให้ใส่ ดื้อ เนี่ยดื้อ ไม่ค่อยยอมให้ใส่นิ่งพอจะใส่รองเท้าทีแม่โอเวียนหัวเพราะมันเดินหนีตลอดไงคะ จริงๆแล้วอยากจะให้มันใส่เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเพราะมันจะได้ save ขามันเนาะมันจะได้ไม่ลื่นมันเป็นรองเท้ากันลื่น เออเนี่ยอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆเนี่ย เห็นไหมวันนี้โชว์รองเท้าทั้งสองคู่เลยอ่ะเดินมา อ่ะป้าไม่ว่างเล่นด้วยอ่ะ ไหนสวัสดีค่ะก่อนสิสวัสดีค่ะก่อนนั่งลงดิ นั่งลง นั่งลงอ่ะสวัสดีค่ะแม่ก่อน เราไปเอาชีสแท่งมา เอาชีสแท่งหนูมาแล้วๆชีสแท่งหนูอยู่ไหน นี่น่ะนั่นน่ะเอามาให้แม่ชีสแท่งหนูอ่ะ ชีสแท่งชีสแท่งลูกนั่นไงเออเอามาให้แม่เอามาให้แม่เอามาเอามาเออมาขอเก่งมากไปเอารางวัลไปเอารางวัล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  เอารางวัลเอารางวัลเป็น ฝรั่งเด้อเป็นหมักสีดาเด้ออ่ะนั่งลง อ่ะโอเค ไปเดี๋ยวเตรียมขึ้นบ้านกันแล้วจะเที่ยงแล้วแม่ไปทำไก่ให้ก่อน อ่ะเดินโชว์เดินโชว์ ไปไหนอะอ่ะเดินไปหาป้าละ หวงเหลือเกินนะอีแท่งเนี้ย เอามาให้มันแทะเพราะเมื่อกี้อะตัดขนอุ้งตีนมันไงให้มันแทะเพลินๆไปแล้วแม่โอ๋ก็ได้ตัดได้เนาะ อยากจะถ่ายคลิปให้ดูว่าเราอะ ตัดขนอุ้งตีนยังไง อันเนี้ย ซื้อมาใหม่นี่มีไฟนะมีไฟเวลาส่องเข้าที่อุ้งเท้าก็จะเห็นแต่นางแบบเนี่ยมันไม่นิ่งตะลำมาแล้วตะลำมาแล้วตะลำมาแล้ว